เซอร์ไพรส์ birthday คุณวีวีนะคะ มีผู้ร่วมขบวนการคือคุณแม่ค่ะ กับกระติดนะคะ ให้คุณกระต่ายค่ะ เชิญค่ะ <laughs> Happy birthday to you.
โอ้ย thank you สวยมากๆเลยอะทำได้ไงเนี่ย
สวยไหมคะ Created by Nikki Tit and คุณมัม
ซื้อมาใช่ไหม ซื้อมาแล้วแกล้งทำเป็นหลอกว่า
ใจร้ายมากอันนี้คือคัพเค้กอินดี้นะคะ HBD คุณวีวีค่ะ
มากเลยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เราก็งง เอ๊ะ อะไรเนี่ย บอกว่ามีคนเอาของมาส่งแล้วอยู่นอกอาคารทำไมต้องอยู่นอกอาคาร thank you นะ สวยมากเลยอ่ะ โอ้ยแม่อุตส่าห์มาขอบคุณมากค่ะแม่
<laughs> ว้าว
หนูกิ๊ดถ่ายรูปกับพี่ไหมอ่ะ ถ่ายยังเสร็จแล้วนะ
แล้วกันนะ Happy birthday คุณวีวีนะคะ
ใครขับรถ
หนูกิ๊ด
ใจมาก
ขอบคุณมากนะคะสำหรับเค้กสวยๆ จากร้าน Cupcake Indie โอ้โห
Hmm?
ใช่ค่ะ จากร้าน Cupcake Indie นะคะ
Can I try it? I don't think I really like this one.
ต้องอย่างนี้นะคะ หอม เหมือนหอมดอกไม้อะ หอมมาก อร่อย เค้กนุ่มสุดๆ <laughs> มาด้วย เค้กนุ่มสุดๆน่ะ นุ่มละมุนลิ้น มีความหอมของดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ โอ้ยชอบ รักเลย